วันนี้จะเป็นการรีวิวตัวนี้ Alpaka Stealth Belt เข็มขัดจากแบรนด์ Alpaka ดู low profile ดูแบบเรียบๆเลย ไม่ต้องมีรูเนาะใช้ง่ายๆเลย ใช้ตัว buckle ของทาง Fitlock นี่เอง ประมาณนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นหนังเย็บแบบนี้ ด้านหลังมี label Alpaka สามารถปรับได้หลากหลายไซส์เนาะเพราะว่ามันไม่มีข้อจำกัดเรื่องรูอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบไม่มีว่าเอ้ยหลวมไปฟิตไปเพราะว่ารูมันไม่ตรงกับเอวเราอันนี้มันสามารถปรับได้ตามที่เราต้องการเลยตัวเข็มขัดนี้มันจะมี3ไซส์นะก็คือมีไซส์เล็กกลางใหญ่แต่ว่าไซส์ที่เรานำเข้ามาตอนนี้ก็จะเป็นตัวไซส์30นิ้วถึง38นิ้วก็คือคนที่เอวประมาณนี้สามารถใส่ได้ยังไงถ้ามีคนสนใจเดี๋ยวเราอาจจะมีนำไซส์เล็กไซส์ใหญ่เข้ามานั้นก็ลองดูในเว็บเอาเรียบร้อยตรงปลายหางมีที่ให้ล็อกตรงนี้ด้วย มีห่วงล็อกให้ ตรงปลายสาย ประมาณนี้แล้วก็จุดเด่นหนึ่งของตัวนี้มันก็จะเป็นสายที่แบบมีความยืดยืดนิดนึงแต่ไม่เยอะนะเพราะว่าจะได้แบบยังรัดอยู่แต่ว่าก็สามารถแบบยืดหยุ่นได้เวลาเรานั่งเอวมันจะขยายนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็สามารถแบบทำให้เราแบบไม่แน่นเกินไปนักตรงเนี้ยอันนี้ค่อนข้างดีตัวเข็มขัดเนี่ยเขาจะมีเคลือบแบบพวกตัวแบบ silver nano นะเพื่อแบบลดพวกเชื้อราพวกแบคทีเรียอะไรเงี้ยมันจะได้แบบไม่สกปรกไม่เลอะเทอะง่ายนักอะไรเงี้ยก็จะมีการเคลือบพวกนี้อยู่แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นตัวล็อกของเขาเนี่ยก็จะใช้ Fidlock ของแท้จะมีโลโก้ Fidlock อยู่เลยเป็น Fidlock ของเยอรมันแท้ๆเลยนะอันนี้ก็ปลดง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ย ก็น่าจะเริ่มคุ้นๆกันแล้วล่ะสำหรับอันเนี้ยเพราะว่าหลายๆแบรนด์ก็เอาไปใช้นะบางแบรนด์ก็อาจใช้ของจีนใช้ของอะไรแต่อันเนี้ยใช้ของเยอรมันแน่นอนเหมาะกับการใช้ได้แบบทุกวันหรือไปต่างประเทศก็ได้ผมว่ามันเบาดีแล้วก็มีความยืดหยุ่นตรงเนี้ยลองใช้ดูเนี่ยเอ้ยตอบโจทย์เลยเพราะมันเรื่องของน้ำหนักเรื่องของอะไรเนี่ยได้แล้วก็มันสามารถไปใช้กับพวก Hub System อะไรอย่างนี้ได้นะ Hub System ถ้าเกิดคนที่รู้จัก Alpaka เนี่ยมันก็จะมีพวกเนี้ยไปหนีบปุ๊บสามารถใช้เป็นแบบติดพวงกุญแจได้อะไรเงี้ยติดบัตรพนักงานติดอะไรเงี้ยสามารถเอาไปใช้ได้เลยง่ายๆจบละใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ทาง ilovetogo.com/shop เนาะหรือว่าจะทาง Shopee Lazada ก็มีหรือใครมีคำถามเพิ่มเติมถามเข้ามาได้ทาง Line @ilovetogo หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้นะเรามีเจ้าหน้าที่คอยตอบให้นะถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ